ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจ
ขอบคุณคริสมากนะที่อุตส่าห์สละเวลาตามผู้หญิงมางานกับแม่
แม่ครับ
เสี่ยจุนน่ะเขาเป็นคนสำคัญที่แม่อยากจะให้คริสรู้จักเอาไว้ เขาเป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ เขามีที่ดินสวยๆเยอะถ้าในอนาคตเราอยากจะขยายกิจการโรงแรมของเราอ่ะเราอาจจะต้องร่วมธุรกิจกับเขา
คุณแม่ครับ ผมพร้อมจะอยู่ข้างคุณแม่เสมอนะครับ ขอแค่แม่อย่าบังคับผมเรื่อง
ไม่ต้องห่วง แม่จะไม่พูดเรื่องแต่งงานกับหนูพิมพ์อีกเลย
อะไรนะครับ
อ้าวคุณป้ามาแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ สวยมากค่ะ
โอ้ยโอ้ยตายแล้ว ขอบคุณนะคะคุณพี่ขาโอ้ยเนี่ยซอฟต์ๆนะคะโอ้ย
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอ ไม่ใช่ นี่ค่ะสวยมาก
ขอบคุณค่ะคุณป้า
งั้นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
จะมาแผนไหนกันแน่เนี่ย
ไปลูก ไปสิยืนอยู่อะไรนะ
ยิ้มไว้ลูกนี่ลูกแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูกสาวดิฉันเองค่ะเป็นไงคะสวยไหมคะ
สวยเหมือนคุณแม่เลยครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอตัวก่อนนะคะ
ครับผม
ดูสิ ผู้ชายอ่ะมองหนูพิมพ์ตาเดียวเลย
แต่ผมว่าชุดของน้องพิมพ์เขาโป๊ไปหรือเปล่าครับแม่
แหมแต่คริสผู้หญิงเนี่ยนะมีดีมันก็ต้องโชว์อย่างหนูพิมพ์เนี่ยเขามีดีตั้งแต่หัวจรดเท้า คนก็ต้องสนใจเป็นธรรมดาแหละ ไป ไปไปคุณหญิงเชิญนะคะ
ค่ะคุณพี่ไปลูกไป ยิ้มไว้ลูกชัดชัดชัด
เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับโอ้
เสียคะ
ว่าหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงพจนีโอ้โห
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณครับที่เป็นเกียรติมาในงานวันเกิดผม อืมและนี่คุณชาคริต ลูกชายคุณหญิงเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สมคำล่ำลือที่ว่าเป็นคนหนุ่มไฟแรงจริงๆเออแล้วนั่นคุณอ่า
พิมพ์สิริค่ะ
อ๋อคุณ
หรือเรียกว่าหนูพิมพ์ก็ได้ค่ะลูกสาวของดิฉันเองค่ะ
อ๋อคุณพิมพ์สิริ เอ๊ะคุณหญิงเคยเล่าให้ฟังว่า เป็นคู่หมั้นคุณชาคริตเนี่ย
ไม่ใช่หรอกค่ะพิมพ์กับพี่คริสเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ
อ๋อเลยครับ อืมผมไม่นึกว่าโลกใบนี้จะมีผู้หญิงสวยๆที่ไม่มีคู่ซะอีก ถ้าผมหนุ่มกว่านี้สักสิบปีนะ ผมคงเป็นผู้ชายคนแรกที่จะส่งดอกไม้คุณพิมพ์ทุกวันเลยนะเนี่ย อืม เชิญครับเชิญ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 นะเชิญเลยครับเดี๋ยวจะไปคุยด้วยนะครับ อ้าวพี่เบิร์ตสวัสดี
โอ้ยสดใสยังเลยเสียปีเนี่ยเนาะ
ตะคริสเดี๋ยวไปหาของว่างนะลูกแม่คุณหญิงสุจีแล้วก็หนูพิมพ์เนี่ยจะรออยู่ที่นี่
ครับแม่
คุณป้าคะพี่คริสแสดงอาการอะไรบ้างไหมคะ
แสดงสิลูก ผู้ชายนะ ถ้าไม่เสีย ก็ไม่เห็นค่า
ดีเลยค่ะคุณหญิงพี่คะถ้าอย่างนั้นเนี่ยน้องว่าเราเริ่มแผนสองเลยดีไหมคะ น้องเนี่ยเห็นคนที่จะช่วยทำให้ตะคริสเนี่ย คลั่งยิพิมพ์มากขึ้นแล้วค่ะคุณพี่
ยังไงคะคุณแม่ ค่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวนั่งนี่ก่อน เออ
ขอบคุณครับ
กล้องยังไงเอาว่าคืนนี้นะ กล้องนอนห้องเดียวกับฟ้าลั่นดีกว่า ถึงมันจะคับแคบไปหน่อยแต่อาคิดว่านอนเนี่ย มันปลอดภัยกว่านอนที่โรงแรม
ผมเกรงใจคุณอานะครับ
อืม
ไม่ต้องเกรงใจหรอกพ่อก้องพ่อก้องกับพ่อเนี่ยก็เคยช่วยพวกเราไว้ตั้งเยอะงั้นเดี๋ยวนาไปจัดที่นอนให้นะ
เออ มุ้ยช่วยพยุงพี่ก้องหน่อยนะ เดี๋ยวพ่อจะเข้าครัวดูซิว่าพ่อมีอะไรทำกินได้บ้าง
จ้าพ่อ
ใส่พยุงเองจ้ะ
ไม่ต้อง สายเข้าครัวกับพ่อ
ก็ใส่อยากช่วยดูแลพี่ก้องนี่
เอ๊ะสายนี่ยังไงนะ หน้าที่ดูแลพี่ก้องน่ะเป็นของพี่มุ้ย
พ่อเลิกจับคู่พี่ก้องกับพี่มุ้ยได้แล้ว
พูดอะไรเนี่ยสาย
สายทนไม่ไหวแล้วที่ต้องเห็นพ่อมานั่งจับคู่พี่ก้องกับพี่มุ้ยอ่ะ
สาย
สายชอบพี่ก้อง
ฮะ
เอาแล้วไงเจ้าใสเอ้ย
พล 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 พลเดี๋ยวสิพล จะรีบไปไหน
กลับบ้าน
พล พลทำไมซื่อบื้ออย่างนี้นะ ใส่เขาไม่ได้หมายความอย่างที่พูดจริงๆสักหน่อย
ครับ
โอ้จะรีบไปไหน
โทษนะครับ นี่ครับคุณแม่ ครับนี่ของคุณหญิงนะครับ
ค่ะขอบใจจ้ะ
อืม น้องพิมพ์นะครับแม่
อ่า นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่คริสอะถามหาน้อง
ลูกพิมพ์ของน้าเนี่ยไปทักทายเพื่อนที่เคยเรียนกันที่เมืองนอกนะจ๊ะนู่น
ครับ
อยู่นู่นไง
เสียครับสวัสดีครับ
คุณจรัญ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้แขกมาเยอะ
นั่นมัน
เดี๋ยวถ้าเขาถึงบ้านแล้วก็โทรหาตัวเองใหม่นะมุ้ยนะ จ้า เอ้า ตกใจหมดนึกว่าน้ำมอน
แล้วทำไมคุณต้องกลัวน้ำมอนด้วยล่ะครับ
จะจีบลูกสาวเขาก็ต้องกลัวพ่อเขาสิ
จีบ
เออจีบอยู่ ตอนแรก ฉันคิดว่าน้องมุ้ย ฉันเกลียดคนจนๆอย่างฉันนะ แต่แล้ววันนี้ ฉันก็ได้รู้ว่า น้องมุ้ยไม่เคยรังเกียจเจดเลยอะ
คริส เป็นอะไรหรือเปล่าลูก อย่าบอกนะ ว่าเกิดห่วงน้องพิมพ์ขึ้นมา
ผมขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะครับแม่
ของขวัญครับเสี่ยครับ Happy Birthday ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณจรัญที่จริงเราคนกันเองครับทีหลังไม่ต้องซื้อของขวัญมานะเนี่ยเปลืองเงินเปลืองทอง
ไม่ต้องห่วงหรอกครับเสี่ยของขวัญที่นี่ก็ ไม่กี่แสนอ่ะป้าผม สบาย
เออ
นี่ว่าแต่ว่าเรื่องโรงงานที่ดินบะหมี่นั่นน่ะ ตกลงไปถึงไหน คุณทำให้เจ้าของที่มันยอมขายได้ยัง
คือผม
ไม่ต้องห่วงนะครับเสี่ย ไอ้เรื่องเนี้ย ผมกำลังทำให้ไอ้อมรเนี่ยมันจนตรอก
เดือนที่แล้วคุณก็พูดอย่างเนี้ยฮะ นี่ ถ้าภายในเดือนนี้นะ คุณยังทำให้มันขายให้ไม่ได้เนี่ย คุณคิดว่าผมควรจะทำยังไง
โอ้โหเสียผมมีแผนอยู่
หยุด
เรื่องใหญ่เลยนะป้า ป้าจะบอกให้เสียหยุดซื้อที่ดินของเราวะเนาะ
ฉันบอกให้แกนะหยุดพูด ปากดีเหลือเกินนะ อะไรที่ทำไม่ได้เนี่ยหุบปากไปเลยนะ เสียไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีวิธีที่จะทำให้ไอ้อมรเนี่ยมันขายที่ให้เสียภายในสิ้นเดือนนี้แน่นอนครับ
นั่นไง กำลังจะพูดแบบนี้อยู่พอดี
เฮ้ยนั่นมันคุณชาคริตเนี่ย คุณสองคนรู้จักด้วยเหรอ
เออคือ
รู้จักซะยิ่งกว่ารู้จักอีกครับเสียครับ
ครับ
พาทำ
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
มันทำลายโรงงานของเรา
เพราะมันต้องการฮุบที่ดินของโรงงานนี้
ใครกันครับพ่อ
ในชาติเนี่ย
ฉันอุตส่าห์จะเปิดใจมาคุยกับลูกสาวแก และแกมาทำอย่างนี้กับลูกชายฉันน่ะเหรอ
ลูกชายเหรอ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะไม่เหลือใครใคร แต่ฉันก็รู้